สวัสดีค่ะท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่วงท็อฟฟี่รีวิววันนี้เนี่ยเราได้สมาร์ทโฟน 5G จาก AIS มารีวิว ตั้งอยู่อย่างนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือ RUIO R1 5G SA เครื่องนี้ มือถือ 5G สเปคแรง ราคาน่ารัก คุณภาพจัดเต็มคุ้มกับเงินที่จ่ายไปแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าสเปค RUIO R1 5G SA เครื่องนี้มีสเปคอะไรบ้าง แล้วก็ตัวเครื่องหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยอ่ะขอตั้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทาง AIS เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณทาง AIS อีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า RUIO R1 5G SA แทนทแดน นี่ดีไซน์สวยงาม นี่จะเฉลยราคาทีหลังนะ
Wow.
เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันก่อนดีกว่าภายในกล่องเนี่ยก็จะมี RUIO R1 5G SA นะคะอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็ภายในกล่องนะคะแกะออกมาข้างในเนี่ยก็จะมีที่ใส่ซิมนะคะตัวดึงซิมออกมานะ แล้วก็มีเคส มีอะแดปเตอร์หัวชาร์จที่เป็น USB Type C แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็มีคู่มือและฟิล์มแถมมาให้ด้วยทะแดน มีหูฟังมาให้ด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่าเฮ้ยเลิศอันนี้เลิศอันนี้เลิศเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันดีกว่าว่าสเปคมีอะไรบ้าง
Wow.
เพราะอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะครบครันเลย ตัวดีไซน์แล้วก็วัสดุที่ใช้ของ RUIO R1 5G SE เนี่ยตัวรอบเครื่องเลยเป็นพลาสติกทั้งเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้านสำหรับตัวหน้าจอนะคะมีขนาด 6.5 นิ้วเป็น HD Plus Full Screen ค่ะ แล้วก็มี V-Notch อยู่ตรงกลางจอตรงนี้นะ ซึ่งก็ไม่ได้รบกวนสายตาอะไร เป็นมาตรฐานสมาร์ทโฟนที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะคะ เราก็คิดว่าใครที่ใช้สมาร์ทโฟนตอนนี้เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคย ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ค่ะ CPU ที่ใช้นะคะเป็น Octa Core มี 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวประมวลผลก็จะมีตัว 1.8 GHz แล้วก็ 2.0 GHz ค่ะ ระบบหน่วยความจำนะคะ ตัว ROM เนี่ยให้มา 64 GB แล้วก็ส่วน RAM เนี่ยให้มา 4 GB ค่ะสำหรับซิมนะคะรองรับ 2 ซิมค่ะ ซิมช่องที่ 1 เนี่ยรองรับเป็น Nano SIM ส่วนช่องที่ 2 เนี่ยเป็นไฮบริดนะคะรองรับทั้ง Nano SIM ด้วย แล้วก็รองรับทั้ง SD card ด้วย ก็สามารถใส่ความจุ SD card ได้สูงสุดถึง 128 กิกค่ะสำหรับเรื่องฟีเจอร์การปลดล็อกหน้าจอนะคะรองรับ 2 แบบค่ะ สามารถที่จะสแกน Face ID ได้ แล้วก็รองรับ Fingerprint แล้วแต่ว่าใครสะดวกจะใช้แบบไหน ในส่วนของกล้องหลังนะคะ ให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันเลย กล้องหลักเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านเมกะพิกเซล เลนส์วายมีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้านเมกะพิกเซลค่ะสำหรับกล้องหน้านะคะความละเอียด
Wow.
13 ล้านเมกะพิกเซล เซลฟี่กันจุกๆไปเลย เรื่องความอึดของแบตเตอรี่บอกเลยว่าอึดมากๆ เพราะว่าให้แบตเตอรี่มาถึง 4,400 มิลลิแอมป์ค่ะอยากจะรู้ว่าสเปคขนาดนี้ราคาเท่าไหร่สำหรับราคานั้น ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,390 บาท ถ้าสมัครแพ็กเกจ AIS รับไปเลย 5G เต็ม speed แล้วก็โทรฟรี 24 ชั่วโมงกับ AIS เราว่าเฮ้ยสเปคมันเกินราคาแล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่มีงบน้อยนะฮะมีงบไม่สูงมากหรือว่าอยากจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าซื้อให้เด็กเล็กเด็กแดง ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยน่ารักเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเอ้ยสเปคในราคา 1,390 บาทเท่านี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เพราะว่าท็อฟฟี่เนี่ยเตรียมการทดสอบเบื้องต้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการใช้งานทั่วไปที่คิดว่าซื้อไปแล้วต้องได้ใช้แน่นอน แต่บอกก่อนเลยว่าจากการทดสอบเนี่ยทำได้ครอบจักรวาลคุ้มค่าที่จะครอบครอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะท็อฟฟี่ขอทดสอบการทดสอบที่เป็นแบบพื้นฐานว่าพื้นฐานในเรื่องของการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ให้ประสบการณ์กันยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละฟีเจอร์กันค่ะ ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทำได้ดีเกินคาดใครที่จะซื้อเล่น Free Fire สามารถเล่น Free Fire ได้อย่างลื่นเลยนะคะเราใช้ RUIO R1 5G SA เล่นได้ที่1อ่ะ Free Fire เพราะฉะนั้นเราก็เลยมั่นใจเลยว่าเฮ้ยเครื่องนี้เล่นแล้วลื่นจริง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเกมที่มีกราฟิกสูงๆ หรือว่าเป็น Open World ใหญ่ๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเล่นได้ก็จริง แต่รู้สึกว่าจะไม่ให้ประสบการณ์เล่นที่ดีสักเท่าไหร่ก็จะมีกระตุกบ้างหน่วงบ้าง อย่างเช่น Genshin Impact เล่นได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่เราก็เล่นไปนานๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเครื่องร้อน เพราะว่า Genshin Impact เนี่ยมันค่อนข้างกินสเปคเครื่องมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเกมกาชา Alchemy Star หรือว่าFree Fire อะไรแนวๆนั้นที่กราฟิกไม่ได้สูงมากเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ลื่นเลย แต่ถ้าเกิดกราฟิกสูงๆเล่นได้แต่ไม่แนะนำค่ะ ส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้กล้องนะคะ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยสำหรับท็อฟฟี่ก็มองว่านางสามารถทำได้ตามมาตรฐานตามสเปคที่ให้ไว้แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยโดยรวมส่วนตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมาตรฐานของกล้อง Android ในระดับนี้ที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซลฟี่ความละเอียด 13 ล้านเมกะพิกเซลมันก็จะให้ประสิทธิภาพตามสไตล์ Android รวมไปถึงกล้องหลังต่างๆ คือให้มาถึง 3 เลนด้วยกันเลนหลักเลนระยะปกติ แล้วก็เลนวายแล้วก็เลน macro เราสามารถที่จะถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ที่แสงที่พอดีเนี่ยให้คุณภาพไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลย ถ้าเกิดว่าจะเอามาดู YouTube หรือว่าดูสตรีมมิ่งอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกความละเอียดสูงสุดได้ แล้วก็ให้คุณภาพประสิทธิภาพที่ชัดเจนนะคะ นี่ก็ดู MV เพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดู 1080p ได้ปกติมาตรฐานเลย แล้วก็ให้ความละเอียดที่ชัดด้วยนี่
ท็อฟฟี่นะคะจากเพจท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะวันนี้เป็นช่วง vlog ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะไปอัดเพลงของวงไอซัสที่จะไปเดบิวต์ที่
เสียงดังชัดเจนนะคะก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับการดูคลิปนะคะ
Big Mountain นะเราจะมา
เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วในการใช้ 5G ของ RUIO R1 5G SA กันค่ะ แทนทะเดน นี่ เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มถี่ไปเลยเธอ จะมาสรุปการใช้งานกันนะคะ การใช้งานทั่วไปสามารถทำได้หมดเลย ไม่มีปัญหาการใช้งานอะไรใด ๆ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงความลื่นไหลเนี่ย เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าสเปคในราคาไม่ถึง 2,000 มันก็ไม่ได้แบบว่าลื่นหัวแตกเหมือนกับสมาร์ทโฟนตัวท็อปอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพเนี่ย มันก็เกินราคาของมันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องถ่ายรูปที่ให้มาถึง
Wow.
3 เลน กล้องหน้าเซลฟี่ก็เซลฟี่สวย ยิ่งแสงเยอะก็ยิ่งสวยอ่ะจริงๆ กล้องเซลฟี่ของตัว RUIO R1 5G เนี่ยเราแนะนำว่าถ้าเกิดถ่ายเซลฟี่เนี่ยก็แนะนำว่าถ่ายจากแสงธรรมชาติเนี่ยเฮ้ยโอเคเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นไฟนีออนหรือไฟอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันถ่ายไม่ได้สวยมากนะอันนี้แบรนด์อื่นก็เป็นรุ่นอื่นก็เป็นเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของกล้อง Android นะส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะคะเล่นได้ทุกเกม แต่ว่ามันก็จะมีบางเกมที่มีข้อจำกัดในเรื่องของกราฟิก อาจจะเล่นได้ไม่ลื่นนะอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าถ้าเล่นเกมเนี่ยพวกแนวกาชาหรือว่ากินสเปคกราฟิกน้อยๆ Candy Crush อะไรเงี้ยลื่น Free Fire เล่นได้ลื่น PUBG Mobile เล่นได้ลื่นไม่มีปัญหา พวกนี้เนี่ยคือเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเล่นได้ยังไงวะกับสเปคเท่านี้ แต่พวก Seven Knights ภาค 2 หรือว่า Genshin Impact เล่นได้ แต่ไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคาดหวังว่าจะซื้อเครื่องนี้เอามา stream เกม เราก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะถ้าเราเล่นพวก Genshin ใช้ไปนานๆเนี่ยเครื่องมันร้อนแบบร้อนจริงๆนะคะไอตัว Genshin Impact เนี่ยมันคือเกมปราบเซียนต่อให้ใช้เครื่องเทพแค่ไหนก็ร้อนเพราะฉะนั้นไอตัวสเปคเท่านี้พอยิ่งร้อนแล้วเรารู้สึกว่าไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่ให้เล่นเกมแบบเบาๆก็พอดูหนังฟังเพลงมาตรฐานปกติไม่ใช่คนหูเทพแต่รู้สึกว่าก็รับได้กับผลลัพธ์ที่มันแสดงผลออกมา โดยรวมเชียร์ให้ซื้อเป็นมือถือที่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่งบน้อยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ สรุปก็คือก็น่าใช้นั่นแหละค่ะเชียร์ให้ซื้อในราคาที่จับต้องได้มากๆสำหรับ 1,390 บาท เมื่อซื้อพ่วงกับโปรโมชั่นของ AIS นะคะ ลูกค้าเก่า ลูกค้าย้ายค่าย หรือว่าลูกค้ารายเดือนหรือลูกค้าเติมเงิน ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ RUIO R1 5G SA เครื่องนี้ได้แนะนำเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้รองรับ 5G สามารถใช้งานประสิทธิภาพ 5G ได้เต็ม speed ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ในราคา 1,390 บาท ใช้ 5G ได้หายากนะคะ กับสมาร์ทโฟนในราคาเท่านี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อเนี่ย
Wow.
เราก็สามารถที่จะซื้อผ่านทาง AIS ออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อที่ศูนย์ AIS ก็ได้ค่ะ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปช็อปได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ AIS นะคะ ที่ส่งเครื่อง RUIO R1 5G SA เครื่องนี้มารีวิว แล้วก็สำหรับสปอนเซอร์ในคลิปนี้ด้วย เอาละค่ะสำหรับคลิป Toffee Review ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจ Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับ Toffee Review ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ